นิทานเรื่อง บุญมา ลูกเขยหัวหมอ กาลครั้งหนึ่ง ในหมู่บ้านเล็กๆ กลางทุ่งนาอันกว้างใหญ่ มีชายคนหนึ่ง ชื่อว่าบุญมา ชายหนุ่มร่างผอมสูง หน้าคม ดวงตาเป็นประกายดูมีแววเจ้าเล่ห์อยู่เสมอ บุญมาไม่ได้รวย ไม่ได้ขยันที่สุด แต่ขึ้นชื่อในเรื่องความกระล่อนและไหวพริบ คารมคมคาย หน้าตาดี หล่อเหลา สาวๆหลายคนก็ต่างชอบ คำพูดของเขาก็ทำให้คนหัวเราะ และปฏิเสธไม่ได้เลยว่า บุญมาเป็นสีสันของหมู่บ้าน ชีวิตของบุญมา บุญมาเติบโตมาแบบเดียวดาย พ่อแม่ตายไปตั้งแต่ยังเล็ก ต้องดิ้นรนเอาตัวรอดเองตั้งแต่วัยหนุ่ม ด้วยความฉลาดปนเจ้าเล่ห์เขาเลยเอาตัวรอดเก่ง และบางครั้งก็ใช้เล่ห์เหลี่ยม จนใครต่อใครทั้งรักทั้งหมั่นไส้ เมื่อเติบใหญ่ เขาได้แต่งงานกับสาวสวยในหมู่บ้านข้างๆ ชื่อนวล บุญมาเขาไม่มีครอบครัว เขาจึงต้องมาอยู่กินกับพ่อตาแม่ยาย ซึ่งทั้งคู่ก็ไม่ค่อยปลื้มบุญมาเขาสักเท่าไหร่ เพราะเล่าลือกันมาว่า บุญมาเป็นคนหัวหมอ ขี้กะล่อน แต่ทำยังไงได้ เมื่อลูกสาวรักไปแล้วก็ต้องยอมรับให้ได้ บุญมามีควายหนึ่งตัวชื่อว่า ไอ้ปัญญา เขารักมันเหมือนพี่เหมือนน้อง เพราะเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก ทุกครั้งออกไปทำนา บุญมาก็มักจะพูดหยอดล้อกับมันเหมือนคุยกับคน เช้าวันหนึ่ง ถึงฤดูการทำนา นวลภรรยา จัดห่อข้าวห่อน้ำให้ พร้อมพูดด้วยความห่วงใย ถ้าพี่ถ้าเหนื่อยก็พักนะ ไม่ต้องฝืนหรอก บุญมายิ้ม หัวเราะ แล้วพูดด้วยท่าทางยียวน แล้วพูดขึ้นว่า มาให้พี่จุ๊บสักที ก่อนไปทำนา พี่จะได้มีแรงไถนาวันนี้ นวลทำหน้าตาเขินอาย แต่ด้านหลังคือพ่อตากับแม่ยายยืนทำหน้าตาถลนใส่ บุญมาตกใจเห็นสีหน้าพ่อตาเลยพูดขึ้นว่า โหย เรื่องเล็กน้องเอ้ย แค่ไถนาเองจิบจิบแต่ในใจบุญมาขี้เกียจจนแทบอยากกลับขึ้นเรือนซะเดี๋ยวนั้น เขยบ้านข้างๆ ที่บ้านติดกันมีลูกเขยอีกคนหนึ่ง ขยันขันแข็ง ลงแรงไถนาเหงื่อโทมกาย พ่อตาแม่ยายของเขาชื่นชมบ่อยครั้ง จนบางทีก็เอามาเปรียบกับบุญมา เห็นลูกเขยบ้านนอนสิทำงานไม่หยุดขยันจริงๆ คำพูดเหล่านี้แทงใจบุญมาเต็มๆ เขาจึงคิดว่า เอาล่ะ คราวนี้ต้องทำให้พ่อตาแม่ยายได้หน้าบ้าง พอบุญมาเดินทางไปถึงทุ่งนา ชาวบ้านหลายคนต่างพากันลงแรงไถนากันหมด ส่วนบุญมา แทนที่จะลงแรงไถนา บุญมากลับนั่งกินข้าว ปล่อยควายไปกินหญ้า แล้วนอนเอกเขนกมองฟ้า คิดอะไรไปเรื่อยๆเปื่อย กะว่ารอให้แดดอ่อนๆลงกว่านี้ ค่อยลงไปไถนาดีกว่า บุญมาเผลอหลับไปจนเวลาผ่านไปเกือบจะถึงตอนเย็น บุญมายังไม่ได้ไถนาเลย หันไปมองดูที่นาของชาวบ้านข้างๆห่างกันออกไป บางคนพากันไถนาอย่างขยันขันแข็ง ส่วนที่นาของบุญมา10 ไร่ยังไม่มีรอยไถเลย บุญมานั่งคิดอยู่สักพัก แล้วความเจ้าเล่ห์วาดพริบก็ผุดขึ้นมาอีกครั้ง จนตกเย็นจึงกลับบ้าน นั่งบนหลังไอ้ปัญญากลับบ้าน พอถึงบ้านพ่อตาแม่ยายสงสัยเลยถาม เอ็งไถนาได้แค่ไหนแล้วล่ะวันนี้ บุญมาไม่ตอบสักคำ ทำทีเงียบเหงา รีบอาบน้ำเข้านอนเลย ข้าวปลาก็ไม่กิน แม่ยายตะโกนบ่นกับนวลลูกสาว เอ็งหาผัวได้แค่นี้ ผัวดีๆมันไม่มีแล้วเหรอ คนขี้เกียจแบบนี้จะทำมาหากินอะไรได้ ถามอะไรมันก็ไม่ตอบ นวลพูดเสียงเบากับแม่ พี่บุญมาเขาคงจะเหนื่อยนะแม่ ออกไปไถนาตั้งแต่เช้า กลับมาก็เย็น ข้าวปลาก็กินไม่ได้ พี่เขาคงจะเหนื่อยแย่ แม่อย่าไปกดดันอย่าไปว่าอย่าไปด่าพี่เขาเลย คนในหมู่บ้านกับป้าข้างบ้านก็เริ่มนินทาเสียงดัง ว่าไอ้บุญมามันไม่ทำอะไรหรอก ไปนอนกลางทุ่งซะมากกว่าละมั้ง นวลถามบุญมา พี่ไม่ได้ไปนอนเล่นอย่างที่ใครเขาพูดกันจริงๆหรอกใช่ไหม บุญมาบอก นวลไม่ต้องห่วง พี่เป็นสามีเป็นเสาหลักของบ้านที่ต้องดูแลต้องขยันทำมาหากิน เพื่อที่จะไม่ให้น้องนวลต้องลำบาก ส่วนเรื่องพ่อตากับแม่ยาย เดี๋ยวพี่จะทำให้พวกเขายอมรับพี่ให้ได้ ด้วยคารมคมคายเจ้าเล่ห์ก็พูดให้เมียของตนหลงไหลมากกว่าเดิมตามสไตล์ไอ้บุญมา คืนนั้นเอง บุญมาก็จัดชุดใหญ่ กะมีหลานให้แม่ยายสักคนหนึ่ง พอตกกลางคืน คืนนั้นเอง บุญมาแอบลงจากบ้านตามแผนที่คิดไว้ บุญมาเข้าไปหยิบหม้อไหเก่าๆที่พ่อตาเก็บสะสมมาตั้งแต่โบราณ แม้ไม่มีค่าอะไร แต่บุญมารู้ว่ามันใช้สร้างเรื่องได้ เขาใส่กระสอบปั่นจักรยานไปฝังไว้ตามพื้นที่ทุ่งนาของเขา บุญมาค่อยๆย่องขึ้นไปบนบ้าน เข้าไปบนที่นอน แต่ภรรยาตื่นขึ้นมาพอดี เลยถามว่า พี่บุญมาไปไหนมาจ๊ะ ออกไปไหนดึกๆ บุญมา อ๋อ เมื่อกี้พี่ไปเข้าห้องน้ำมา ไม่ใช่นะนวลเห็นพี่ปั่นจักรยานออกไปไหน อ๋อ พี่ไปหาคนที่จะมาช่วยกันไถนาพรุ่งนี้ พวกเพื่อนๆเก่าในหมู่บ้านพี่ นอนได้แล้วนวล มันดึกแล้ว หรือถ้าไม่นอน เดี๋ยวพี่จะทำให้เธอนอนไม่ได้ทั้งคืนเอาไหมจ๊ะ นวลยิ้ม เขินอาย แล้วก็รีบเอนตัวลงนอนรออย่างเร็ว บุญมาพูดเบาๆ เรื่องไถนา น้องนวลไม่ต้องห่วงแล้วนะ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีคนไปช่วยไถนา นวลช่วยทำกับข้าวให้พี่เยอะๆหน่อย พวกเพื่อนพี่จะมาช่วยกันหลายคน ได้จ้าพี่ นวลตอบ แล้วก็นอน รุ่งเช้าของวันใหม่ เหมือนเดิม บุญมาขอเตรียมตัวเก็บของจะพาควายลงนาอีกครั้ง ส่วนนวลก็จัดเตรียมน้ำอาหารให้บุญมาเหมือนเดิม แต่ปริมาณอาหารข้าวเยอะกว่าเดิม พร้อมกับให้ธูปอีก3 ดอก แม่ยายกับพ่อตาก็เลยถาม เอ็งจะเอาธูปไปทำไม บุญมาตอบ ก็ผมเป็นเขยใหม่ ผมมาอยู่บ้านนี้ ยังไม่ได้ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางที่ทุ่งนาเลย ผมจะลงไถนาจะได้ราบรื่นครับ พ่อตายแม่ยายเอ่ย บางทีเอ็งก็พูดมีเหตุผลเหมือนกัน บุญมาออกเดินทางพร้อมกับเพื่อนบ้านชาวบ้านหลายคนในหมู่บ้าน ทางที่จะไปทุ่งนาเป็นทางเดียวกันหมด บุญมาขี่หลังควาย คนอื่นต่างจูงควาย คุยล้อกับเพื่อนบ้าน เล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ พอถึงนา บุญมาเอ่ยกับชาวบ้าน วันนี้ผมมาไถนาวันแรก เขยใหม่ในบ้าน ลุงลุงป้าป้าพี่พี่ช่วยเอ็นดูผมด้วยนะครับ ตกลงนาก็มาทำงานกินข้าวกันก่อนนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะเป็นเจ้ามือเอง วันนี้ภรรยาผมทำกับข้าวมาให้เยอะเลย พอทำงานหลายคนได้ยินแบบนั้น ก็เอออหลงกลกับความเจ้าเล่ห์ของบุญมาเข้าไปแล้ว หลังจากนั้นบุญมากินข้าวเสร็จก่อนใครเพื่อน บุญมาโคโวถึงวิธีการไถนาที่หมู่บ้านของบุญมาให้ชาวบ้านฟัง พร้อมกับทำท่าอธิบายการไถนาทำทีเป็นไถนาไป ดันคันไถไปแล้วไปติดกับอะไรสักอย่าง บุญมาร้องโวยวายเสียงดัง เฮ้ย เจอของแล้วจริงๆ เสียงดังลั่นทุ่งจนชาวบ้านรีบวิ่งมาดู เห็นบุญมาถือไหเก่าๆขึ้นมาจากดิน ทุกคนฮือฮา ชาวบ้านบางคนพูด นี่มันอะไรบุญมา บุญมาทำหน้าตกใจตาโต พูดเสียงสั่นๆ นี่มันของโบราณจริง ๆ หรือเปล่า ลุงครับป้าครับ ช่วยกันดูหน่อยว่ามันใช่ของเก่าโบราณหรือเปล่า ชาวบ้านหลายคนต่างกำลังสงสัยลังเลกับเรื่องที่เกิดขึ้น บุญมาจึงพูดขึ้นมาว่า ใช่จริง ๆ เหมือนจริง ๆ มีชาวบ้านหลายคนแบบนี้เลย ต่างพากันขุดหาสมบัติในที่นาของผม ชาวบ้านต่างพากันได้ของกันมากมาย รวยกันทั้งหมู่บ้าน นี่ผมยังดีใจไม่หาย ตอนแรกนึกว่าเรื่องจริง แต่พอตื่นมาแค่ความฝัน แต่นี่ผมกลับมาเจอไห หรือนี่อาจจะเป็นบรรพบุรุษที่มาบอกกล่าวว่ามีสมบัติอยู่ที่นี่จริง ๆ ชาวบ้านบางคนเริ่มลังเล แต่พอเห็นหลักฐานตรงหน้าก็ค่อยๆเชื่อ บุญมาดันคันไถไปอีก ไปตรงที่เขาฝังหม้อไว้ เจอหม้ออีกใบ พอเห็นอย่างนั้นยิ่งทำให้ชาวบ้านเชื่อกันเข้าไปใหญ่ บุญมาทำท่าลุลี้ลุกลน พวกพี่ๆนะรอกันอยู่ตรงนี้นะครับ เฝ้าของไว้ให้ผม ผมจะรีบไปบอกพ่อตายแม่ยาย ว่าที่นาของท่านมีสมบัติอยู่มากมาย ชาวบ้านหลายคนด้วยความโลภมาก ต่างบอกบุญมา เดี๋ยวก่อนบุญมา เอ็งฝันว่าพวกข้ามาขุดหาสมบัติกันทุกคนไม่ใช่เหรอ บุญมาตอบ ผมไม่ได้บอกว่าเป็นพวกน้า ผมเห็นเป็นชาวบ้านหลายคน ชายคนหนึ่งพูดขึ้นมา ก็นั่นแหละต้องใช่พวกข้าแน่ๆ เพราะพวกข้าอยู่กับเอ็งตอนนี้ ชาวบ้านหลายคนปรึกษาคุยกัน ถ้าบุญมาเอาเรื่องนี้ไปบอกพ่อตายแม่ยายมัน เราคงอดแน่ ชาวบ้านบอกบุญมาว่า เรื่องนี้ห้ามไปบอกพ่อตายแม่ยายเองเด็ดขาด บุญมาพูดขึ้นมา ใช่สิ ถ้าหากผมขุดหาคนเดียวไม่ทำตามความฝัน เจ้าที่ท่านอาจจะโกรธผมหรือเปล่า พอได้ยินแบบนั้น ชาวบ้านก็พูดกัน ใช่ใช่ ชาวบ้านทั้งหลายก็เลยบอกว่า งั้นเอาอย่างนี้ พวกข้าจะเอาควายมาไถนาช่วยเอง แต่เองต้องยอมให้พวกข้าขุดหาของด้วยแบบนี้ละดีไหม บุญมาทำท่าคิดมาก แต่ในใจเกือบกลั้นขำไม่ได้ บุญมาเลยหยิบธูปขึ้นมา3 ดอกทำท่าจุดอธิษฐานขอเจ้าที่เจ้าทาง ชาวบ้านต่างพากันยกมือไหว้ บุญมาบอกว่า ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามช่วยให้พวกข้าน้อยได้ของดีๆกันด้วยเถิด สาธุ
หลังจากนั้นพวกชาวบ้านก็รีบลงนากันทันที ไป พวกเราช่วยกันขุดขาต้องใครขุดได้ก็เอาไป บุญมาพูดคัดค้านอีกรอบ แต่ผมต้องไถนาให้เสร็จนะครับ หากจะมาขุดหาของกันอย่างเดียว ผมคงจะไถนาไม่เสร็จแน่ บุญมาออกอุบาย งั้นทุกคนขุดได้ แต่ต้องมีคนไถกลบให้ด้วย ถ้าอย่างนั้นผมถึงจะตกลง ชาวบ้านหลายคนที่เห็นแก่ได้ เลยตกลงอย่างไว พวกเขาเลยลงแรงช่วยกันขุด ช่วยกันไถ หวังจะเจอสมบัติ แต่หารู้ไม่ หม้อทุกใบ ไหใบเก่า ถูกบุญมาฝังไว้เองทั้งนั้น ชาวบ้านทั้งหลายต่างพากันลงไปขุดที่นาของบุญมา บางคนก็เอาเสียมจอบขุด บางคนก็เอาควายกับคันไถลงไถแบบบุญมา บุญมาไปขุดด้วยก็ลงด้วย เพราะบุญมารู้ว่าของทั้งหลายฝังอยู่ตรงไหน สักพักบุญมาก็เจอของอีกหนึ่งชิ้น เสียงชาวบ้านเฮลั่น ชาวบ้านต่างพากันขยัน รีบขุดรีบไถกันต่อ บุญมาหาของที่ตัวเองฝังจนเจอทุกชิ้น ส่วนชาวบ้านหลายคนยังหาไม่เจอกันสักชิ้น ชาวบ้านหลายคนไม่เจออะไรเลย ไม่นานที่นาก็ถูกไถจนเสร็จสิ้น ส่วนบุญมาแกล้งทำเป็นรีบกลับบ้านไป บุญมาบอกชาวบ้าน วันนี้ผมต้องรีบกลับบ้านไปก่อน ถ้าพ่อตาแม่ยายผมออกมาตาม เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่อง ชาวบ้านจึงบอกบุญมา งั้นเองรีบกลับบ้านไปเถอะ ทางนี้เดี๋ยวพวกข้อจะจัดการเอง บุญมารีบเอาสมบัติไปซ่อนต่อหน้าชาวบ้าน ปล่อยให้ทุกคนเหนื่อยฟรี ชาวบ้านหลายคนกว่าจะรู้ตัวก็สายไป ชาวบ้านมารู้ทีหลังว่าโดนบุญมาหลอกเข้าเต็มๆ ทั้งหัวเสียในความเจ้าเล่ห์ของเขา ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไอ้บุญมามันร้ายจริง แต่เรื่องยังไม่จบเท่านี้2 วันถัดมาแม่ยายบ่นไม่หยุด เอ็งนี่มันขี้เกียจจริงๆ คนอื่นเขาออดไปไถนากันหมดแล้ว เอ็งมานอนกอนบ้านกินเมืองอยู่ได้ อีกไม่กี่วันใกล้จะถึงเวลาที่จะต้องปลูกต้นกล้าแล้วนะ เขยบ้านข้างๆเขาไปนาทุกวัน 2-3 วันมาเนี่ยเขายังไถไม่เสร็จเลย เอ็งจะมาขี้เกียจนอนกินบ้านกินเมืองอย่างนี้ไม่ได้ บุญมาก็เลยตอบแม่ยายแบบกวนๆ โถคุณแม่ยายครับ ถ้าผมไถนาไม่เสร็จ ผมจะมานอนเล่นอย่างนี้ได้เหรอครับ ระดับลูกเขยคนนี้แล้ว เรื่องแค่นี้สบายมากครับ แม่ยายบอกเอ็งอย่ามาปากดี ป้าบ้านข้างๆเขาบอกฉันหมดแล้ว ว่าเอ็งไปนาก็ไปนอนไม่ได้ทำอะไรเลย บุญมาก็เถียงสุดใจ บอกว่าตัวเองไถนาเสร็จหมดแล้วจริงๆ ผมกับไอ้ปัญญาไถนาตากแดดทั้งวันทั้งคืนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน แม่ยายตอบ ที่นาตั้ง10 ไร่ เอ็งจะไถหมดได้ไง แค่2 วันในบุญมา บุญมาบ่นเบาๆ ก็ผลมันเก่ง ถ้าแม่กับพ่อไม่เชื่อ ก็ลองออกไปดูเองแล้วกัน อีกวัน2 วัน ถ้ามีฝนตกลงมา เดี๋ยวผมค่อยลงไปหว่านกล้า ปลูกต้นข้าวเอง ขอผมพักก่อนนะครับ นาตั้ง10 ไร่ ผมไถจนหมดแรงแล้ว พ่อตาแม่ยายต่างพากันสงสัย สักพักทั้งสอง รีบออกไปที่ทุ่งนา ต้องไปดูให้เห็นกับตา แล้วจะได้กลับไปด่าไอ้บุญมาให้เต็มที่ ถ้ามันโกหก จะให้มันเลิกกับลูกสาวเราให้ได้ แต่สิ่งที่เห็นกลับทำเอาทั้งคู่ตะลึง นาทั้ง10 ไร่ถูกไถเสร็จเรียบร้อยจริงๆ พ่อตาแม่ยายถึงกับอึ้ง นี่ไง บุญมามันไถนาเสร็จคนเดียวจริงเหรอ ฉันดูมันผิดไปจริงๆ ลูกเขยเราคนนี้ ดูดีๆมันก็เก่งจริงนะพ่อเอง พ่อตายิ้ม แม่ไอ้บุญมานี่มันเก่งจริงๆ เก่งเหมือนฉันสมัยตอนเป็นหนุ่มเดะเลย <laughs> ฮ่าฮ่าไม่เสียแรงที่ยกลูกสาวให้ บุญมาได้รับความดีความชอบกับพ่อตาแม่ยาย ส่วนแม่ยายยิ้มกว้าง ได้หน้า โม้คุยโวกับป้าข้างบ้าน อวดลูกเขยตนเองกับป้าข้างบ้าน เห็นไหมล่ะ ลูกเขยข้าดีกว่าที่คิด เห็นหรือยัง ลูกเขยใครดีกว่ากัน ส่วนบุญมานอนเอกเขนกบนเรือน ยิ้มมุมปากอย่างสบายใจ ตั้งแต่นั้นมาบุญมาก็กลายเป็นที่ยอมรับของพ่อตาแม่ยาย ส่วนชาวบ้านที่โดนหลอกก็ทำได้แค่หัวเสีย แล้วพูดกันไปทั้งหมู่บ้านว่า ไอ้บุญมามันเจ้าเล่ห์จริงๆ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันหัวไวมิใช่เล่น ไหวพริบและความเจ้าเล่ห์ของเขากลับทำให้ได้ทั้งงานเสร็จทั้งได้หน้า ข้อคิด บางครั้ง ความเจ้าเล่ห์ถ้าใช้ถูกที่ก็กลายเป็นไหวพริบแก้ปัญหา แต่ถ้าใช้ผิด อาจทำให้คนอื่นเอืออารา
และสุดท้ายคนหัวหมออย่างบุญมาก็เป็นสีสันให้หมู่บ้านจดจำ บุญมาไม่ได้หลอกชาวบ้านแค่อย่างเดียว เพราะคุณมาเขายังเลี้ยงข้าวชาวบ้านก่อน เพื่อไม่ให้ชาวบ้านรู้สึกว่าไม่ถูกเอาเปรียบอยู่ฝ่ายเดียว กลับกลายเป็นว่าชาวบ้านต้องมาไถนาแลกกับข้าวที่บุญมาเลี้ยงก่อนเริ่มลงนา